นี่คือโปรแกรมยกหน้าเร่งด่วนนะครับ titaniumlifting ที่คนไทยชอบบินไปทำที่เกาหลีเยอะมากๆ titaniumlifting เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเครื่องไทเทเนียมนะครับตัวเนี้ยมันไม่ใช่เครื่องที่เกิดมาเพื่อ lifting หรือยกกระชับเลยตั้งแต่แรก ตัวเนี้ยมันเกิดมาเริ่มแรกนะครับเป็นเลเซอร์กำจัดขนที่มีพลังงานเนี่ยสามค่าพลังงาน และเป็นเลเซอร์กำจัดขนนะครับที่ราคาสูงมาก จะพูดว่าเป็นเลเซอร์กำจัดขนที่ราคาแพงที่สุดในโลกอะไรก็พูดได้ เรื่องกำจัดขนเนี่ยมันคือแบบดีมากๆเลยอยู่แล้วนะครับ แต่อันเนี้ยเกิดเหตุจากเรื่องต่างประเทศนะครับ ก็คือมีการเอามายิงที่หน้า แล้วผลว่า เอ้ยทำไมหน้ามันดูกระชับมากขึ้นและการยิงที่หน้านะครับจะใช้ช็อตแล้วใช้พลังงานเยอะกว่า แล้วด้วยตัวเครื่องเนี่ยพลังงานมันเสถียรนะครับ สามารถส่งความร้อนนะครับลงไปได้ใต้ผิวเนี่ยได้ดี และพลังงานความยาวคลื่นนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า นาโนเมตร แปดร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งเลเซอร์พลังงานเนี่ยสามารถยิงให้คนไข้ได้ทุกสีผิวหรือ skin tone นะครับ และสามารถส่งพลังงานความร้อนลงไปใต้ผิวได้ลึกนะครับ และผิวด้านบนเนี่ยมี cooling ที่ดีนะครับทำให้ผิวไม่โดน damage หมอที่ต่างประเทศนะครับก็เลยเอามาพลิกแพลงนะครับในการยิง lifting และผลลัพธ์ในการ lifting เนี่ยมันก็เห็นเร็วนะครับแล้วก็เห็นชัดนะครับก็เลยเป็นกำเนิดเป็นโปรแกรม titaniumlifting ขึ้นมา ผลลัพธ์เนี่ยมันจะใกล้เคียงเหมือนกับ Ulthera กับ Thermage ผสมผสมกัน แต่ผลลัพธ์ที่จะได้นอกจากนี้นะครับมันคือ สาม อย่างก็คือเรื่องของผิวใสนะครับมีทำให้ผิวแน่นกระชับได้แล้วก็ lifting ขึ้นได้ซึ่งถ้าใครอยากมาลองนะครับปัจจุบันตอนเนี้ยก็ไม่ต้องบินไปทำที่เกาหลีนะครับสามารถลองมาปรึกษาได้นะครับว่าคุณเหมาะกับการทำเครื่องตัว titaniumlifting หรือเปล่านะครับ